โอเคอัดแล้วนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับเด็กๆม.6 ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปติวสอบคลิปนี้นะฮะ อันนี้เป็นคลิปของไวยากรณ์ในบทที่ 1 นะครับ ในเรื่องของ Present Perfect นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆเรา Present Perfect เราเรียนกันมาตั้งแต่ม.ต้นนะเนาะม.4 ก็เรียนเนาะม.5 ยิ่งลงลึกเลยเนาะแต่ว่าสำหรับม.6 เนี่ยความยากของ Present Perfect ก็คือ ใน 1 บทเรียนเนี่ย Present Perfect ทั้ง 3 โหมด ทั้ง 3 บริบท 3 ความหมายเนี่ย มันจะมารวมกันอยู่ในบทเดียวกันหมดเลย เดี๋ยวค่อยๆ ไปกันอย่างช้าๆนะครับ ปูพื้นฐานกันไปด้วย ทบทวนกันไปด้วยเนาะ ในเรื่องของ Present Perfect นะครับ มันจะเป็นรูปแบบประโยคของภาษาอังกฤษ รูปแบบหนึ่งนั่นแหละ ในเรื่องของ structure หรือโครงสร้างประโยคอะแน่นอนมันจะต้องมีประธาน และมีคำกริยามาเป็นตัวบังคับเลยก็คือต้องมี have has บวกด้วย past participle หรือ verb ช่อง 3 อันเนี้ยมันจะมีเหมือนกันหมดทุกประโยค แต่ทีเนี้ยใน 3 โหมดของ present perfect เนี่ย มันก็จะมีkeyword ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเรามาทบทวนกันดีกว่าว่าใน present perfect 3 โหมดเนี่ย มันมีโหมดอะไร และแต่ละโหมดมีkeyword อะไรกันบ้าง มีความหมายบริบทที่แตกต่างกันไปอย่างไรนะครับ มาดูกันที่โหมดแรกเลย โหมดแรกให้เป็นโหมดนี้ครับ โหมด never ever ครับ หรือถ้าเป็นประโยคคำถามเราจะเจอประโยคคำถามว่า have you ever คุณเคยไหม นั่นเองนะครับ ก็จะใช้ present perfect นะครับ ในการแต่งประโยคว่า ผมเคยทำสิ่งนู้น ผมเคยไปที่นู่น ผมเคยไปที่นี่ หรือถ้าเป็นประโยคคำถาม ก็จะเป็นประโยคคำถามที่ถามว่า have you ever คุณเคยไหม เดี๋ยวไปทบทวนกันกับคลิปน้องบ๊อบบี้และคลิปของ EXO กันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากน้องบ๊อบบี้ครับ ที่เราเคยเรียนกันไปเนาะ น้องบ๊อบบี้เขาอธิบายใน present perfect mode นี้ไหมว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอปรับขนาดให้สวยๆก่อน โอเค น้องบ๊อบบี้ครับ
แต่ถ้าบ๊อบบี้ต้องการพูดถึงประสบการณ์โดยรวม เน้นว่าเคยหรือไม่เคยทำ เคยทำกี่ครั้ง ไม่ได้จะบอกว่าแต่ละครั้งที่ทำ ทำตอนไหน บ๊อบบี้จะต้องใช้ present perfect แทน
ก็คือใช้ present perfect แต่งประโยคว่าเคยหรือไม่เคยทำอะไรนั่นเองนะครับ
เช่น I have been to เชียงใหม่ I have never been to เชียงราย
เห็นคำว่า never ไหมครับ ที่แปลว่าไม่เคยเนาะจะใช้ have never หรือจะเปลี่ยน never เป็น not เป็น have not หรือเอา not กับ have มาบวกกันเป็น I haven't been to เชียงราย ก็ได้ความหมายเหมือนกันนะครับ
I have visited ภูกระดึง twice. ในกรณีนี้บ๊อบบี้ไม่ควรใช้ past simple tense แม้ว่าการไปเที่ยวแต่ละครั้งจะเกิดขึ้นและจบแล้วในอดีต
นั่นเองนั่นเองก็จะให้เห็นตัวอย่างประโยคของการใช้ present perfect เพื่อใช้พูดถึงสิ่งที่เคยหรือไม่เคยทำไม่เคยทำอะเนาะ <laughs> ไม่เคยทำด้วยดูประโยคนี้ Bobby has tried durian Bobby เคยลองชิมทุเรียนเห็นปะก็จะใช้ในความหมายที่แปลว่า Bobby เคยลองชิมทุเรียน ถ้าอยากได้ประโยคที่เป็นประโยคคำถามเนาะก็สามารถตั้งประโยคคำถามได้ว่า Has Bobby ever นะคล้ายๆ have you ever แต่เป็น Bobby ต้องเปลี่ยนเป็น has นะ เพราะเป็นประธานคนเดียวเนาะ Has Bobby ever tried durian Bobby เคยลองชิมทุเรียนหรือยัง Bobby has tried durian Bobby เคยลองชิมทุเรียนแล้ว อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยได้เจอแน่ๆในข้อสอบไหนลองมาทำความคุ้นเคยแล้วก็ทบทวนกับประโยคคำถาม Have you ever กับคลิปของ EXO เลยดีกว่าครับ
Have you ever?
นี่ Have you ever คุณเคยไหม ดูคลิปภาพมันไม่ค่อยตรงกับเสียงนะแต่ขอเปลี่ยนโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเป็นโปรแกรมนี้ดีกว่า
Have you ever?
Have you ever คุณเคยไหม นี่ครับ Have you ever been to a live K-pop concert คุณเคยไหม ไปดูการแสดงสดของเหล่าศิลปิน K-pop ในคอนเสิร์ตกันเลยทีเดียว นี่นะครับ
So good. Really? Oh my god. 7, 8, and 7.
Really? You got me feeling. You make me feel so alive.
Have you ever met a K-pop star in real life?
นี่นะครับสำหรับหลาย ๆ ห้องเนาะน่าจะได้เคยเอาประโยคนี้มาเป็นประโยคคำถามเนาะแล้วก็แต่งประโยคคำตอบในหลาย ๆ รูปแบบเนาะ Have you ever ครับ คุณเคยไหม met เนี่ย met เป็น past participle Verb ช่อง 3 แน่นอน Have you ever met a K-pop star in real life? คุณเคยไหม เจอกับศิลปิน K-pop ตัวจริงในชีวิตจริงแบบนี้นี่นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวอย่างประโยคของการใช้ประโยคคำถาม Have you ever ในการที่จะถามว่าคุณเคยไหมอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับไหนลองมาต่อกันเลยกับโหมดที่ 2 นะครับ นี่ประโยคนี้มันต้องเจอในข้อสอบแน่ๆ ประโยคที่ 2 ไม่ใช่สิต้องเรียกว่าโหมดที่ 2 นะครับ จะเป็น present perfect ในโหมดของ have you yet นะครับ และก็จะมีkeyword อยู่ 3 คำด้วยกันคือคำว่า already just yet ใช้ในความหมายที่เอาไว้ถามว่าคุณเนี่ยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วหรือยัง อันนี้จำได้ว่าเคยเปิดคลิปของอาจารย์อดัมที่อธิบายในการใช้คำว่า yet already ไว้อย่างชัดเจน เดี๋ยวเราลองมาทบทวนคลิปนั้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ กับคลิปของอาจารย์อดัมในเรื่องของการใช้คำว่า yet และ already นั่นเองนะครับ
คำถามข้อต่อไปค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาว่า YET คำนี้นะคะอาจารย์อดัมใช้งานยังไง หมายความว่าอะไร แล้วก็ทำยังไงถึงจะใช้ให้ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวขอ skip ไปตรงถึงตอนที่อธิบายเลยแล้วกันนะครับ
ว่าคนไทยคิดมากกับมาเรียนคำว่า pumpkin นะฮะกับคำหยาบหลักการเข้าใจอย่างง่ายๆนะฮะเดี๋ยวนะฮะประโยคแรกนะฮะถ้าจะบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวนะครับอ๋ออย่างนี้เราถามดีกว่านะครับ
อืม
คุณกินข้าวหรือยัง Have you eaten yet?
นี่อันเนี้ยเป็นประโยคคำถามนะครับ Have you eaten yet? โดยคำว่า yet จะลงท้ายประโยคคำถาม และก็ลงท้ายประโยคปฏิเสธที่แปลว่ายังนั่นเอง Have you eaten yet? คุณกินข้าวแล้วหรือยังอ่ะ
Have you eaten yet? Have you eaten yet? ตอบได้ว่า กินแล้ว Yes, I have already eaten หรือยังไม่
อ่ะอันนี้เป็นการตอบว่ากินแล้ว จะเห็นมีคำว่า already เนาะ ส่วนคำที่เน้นตัวสีส้มๆเนี่ยก็คือคำว่า have บวกด้วย past participle verb ช่อง 3 นั่นเอง โดยมีkeyword คำว่า already ที่แปลว่าทำแล้วอ่ะ กินแล้วอ่ะ I have already eaten ผมกินข้าวแล้วครับ แล้วถ้ายังล่ะ
ได้กิน I haven't eaten yet.
นี่นะครับ อย่างที่บอกไปว่าคำว่า yet ที่แปลว่ายังเนี่ย มันก็จะลงท้ายประโยคปฏิเสธที่แปลว่ายังเนาะ อันนี้สังเกตคำว่า have เนาะ have มันจะมี not เข้ามาบวกด้วย เป็นคำว่า I haven't eaten yet ผมเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วคำว่า just ล่ะใช้อย่างไร คำว่า just จะใช้คล้ายๆกับคำว่า already ครับ
Already eaten.
ลองเปลี่ยนคำว่า already เป็น just ครับ จะได้อีกความหมายหนึ่ง เปลี่ยน already ออกไป ใส่คำว่า just เข้าไป just ที่แปลว่าเพิ่งจะเนาะ I have just eaten แปลว่า ผมเพิ่งจะได้กินข้าว นี่ก็เป็นทั้งประโยคคำถามและก็ประโยคบอกเล่าเนาะ Have you ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด yet คุณทำสิ่งนู้นสิ่งนี้แล้วหรือยัง ถ้าทำแล้วใช้คำว่า already ถ้ายังไม่ได้ทำเอาคำว่า yet มาลงท้ายประโยค ถ้าเพิ่งทำก็ใช้คำว่า just แทนที่คำว่า already ได้เลยนะครับ นี่ก็คือโหมดที่ 2 นะครับ น่าจะได้เรียนไปแล้วในห้องเรียนกับคลิปอาจารย์อดัมเนาะ และอีกโหมดหนึ่งครับ โหมดนี้ชื่อว่าโหมด how long how long ที่แปลว่า นานแค่ไหนแล้ว เอาไว้ตั้งเป็นประโยคคำถามที่ถามว่า คุณน่ะเป็นสิ่งนู้นหรืออาศัยอยู่ที่นี่ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้มานานแค่ไหนแล้ว นั่นเองนะครับ โดยที่keyword โอ้โหอันนี้ออกข้อสอบเยอะแน่ ๆ เลยอะ since กับ for นะครับ เราจะต้องใช้ since กับ for ในประโยคให้ได้อย่างถูกต้อง since แปลว่าตั้งแต่จะใช้กับจุดเริ่มต้น for แปลว่าเป็นระยะเวลา จะใช้กับความยาวนาน พิมพ์เพิ่มให้เลย ความยาวนานของระยะเวลา นั่นเอง ดังนั้น since กับ for ใช้ให้ถูกนะครับ อย่างประโยค Present Perfect ในโหมดของ how long เนี่ย แน่นอนเราจะต้องเจอ <laughs> ประโยคนี้เป็นตัวอย่างประโยคแบบคลาสสิกมาก ๆ เลย How long have you been in Thailand หรือ How long have you lived in Thailand นี่ live ต้องเป็น past participle verb ช่อง 3 ด้วยนะครับ นี่เปลี่ยนจาก been เป็น live ได้เลย คุณอาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานแค่ไหนแล้ว ตอบแบบนี้ครับ เห็นไหมว่าประโยคนี้จะเว้นช่องว่างไว้ให้เติม since หรือ for I have lived in Thailand 8 ปี เป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นความยาว 8 ปีเป็นความยาวต้องใช้คำว่า for ครับ I have lived in Thailand for 8 years ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทย มาเป็นระยะเวลา 8 ปี เห็นปะต้องใช้คำว่า for ที่แปลว่าเป็นระยะเวลาเนาะ เป็นระยะเวลา 8 ปี ถ้าใช้ since ก็จะผิดเนาะ ตั้งแต่ 8 ปี งงกันเลยผิดเลยทีเดียว ทีนี้ดูประโยคที่ 2 ครับ เวอร์ชัน since กันบ้าง I have lived in Thailand since 2014 ตั้งแต่ปี 2014 นี่เลยก็ต้องใช้คำว่า since ที่แปลว่าตั้งแต่ปี 2014 ดังนั้นข้อสอบมาเรื่อง since for เชื่อว่าเราเรียนในห้องกันไปอะทำแบบฝึกหัดมาก็เยอะเนาะไม่น่าผิดนะครับ ลองมาทบทวนแบบฝึกหัดกันอีกรอบดูครับ กับการเติม since กับ for นะครับ นี่ มันต้องออกข้อสอบมั่งแหละหน้านะครับ ข้อนี้เติม since กับ for ให้ถูกต้อง อย่างที่บอก since แปลว่าตั้งแต่ใช้กับจุดเริ่มต้น ของการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง for ใช้กับความยาวนานของระยะเวลา เริ่มต้นที่คำแรกข้อแรกเลย ข้อแรกมาก็งงเลยเนาะ It has been raining โอ้โห ข้อนี้ไม่ใช่ present perfect ธรรมดา นี่เป็น present perfect continuous ด้วย ฝนเนี่ย มันตกมาแล้ว ตั้งแต่หรือเป็นระยะเวลา เวลาอาหารกลางวัน lunch time ข้อนี้เฉลยเลยดีกว่าว่าใช้คำว่า since ครับ since lunch time ตั้งแต่ช่วงเวลาอาหารกลางวันมาเลย ข้อนี้ถือว่ายากเนาะ ข้อที่ 2 Tom's father has done the same job คุณพ่อของทอมเนี่ยได้ทำงานเดิมงานเดียวไม่เปลี่ยนงานเลย จะเห็นคำว่า 20 year 20 ปี 20 ปีเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นความยาว ความยาวนานสิเนาะ 20 ปีเนาะ ข้อนี้ก็เลยใช้คำว่า for ครับ คุณพ่อของทอมทำงานเดิมงานเดียวมา เป็นระยะเวลา for เนาะ for เป็นระยะเวลา 20 ปี ข้อ 3 ก็เช่นกัน Have you studied English คำว่า a long time แปลว่าระยะเวลาอันยาวนานนะ เป็นระยะเวลาแน่นอน for a long time นะครับ ข้อที่ 4 เนี่ย คล้ายๆกับตัวอย่างประโยคเมื่อกี้นี้เลยเนาะ 1985 Sarah has lived in London ตั้งแต่เนาะ ตั้งแต่ปี 1985 1985 เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ ตั้งแต่ปี 1985 นะครับ ข้อที่ 5 Please hurry up กรุณาเร็วๆขึ้นกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ We have waited พวกเราเนี่ยรอคุณมาเนี่ย เป็นระยะเวลาเนาะ an hour แปลว่า 1 ชั่วโมง เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนาะ an hour เป็นความยาวของเวลาเนาะ ก็เลยใช้คำว่า for an hour เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงแล้วนะ อะไรแบบนี้นะครับ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 เนี่ยเป็นอีกข้อหนึ่งที่ยากเนาะ เราต้องตีความคำนี้ He left school เขาออกจากโรงเรียน เขาออกจากโรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นระยะเวลากันแน่ ลองใส่คำว่า since คำว่า for แล้วลองแปลกันดูนะในข้อสอบก็น่าจะมีโจทย์อะไรแบบนี้นะครับ Kevin had looked for a job Kevin เนี่ยหางานทำมาเนี่ยตั้งแต่หรือเป็นระยะเวลาเขาออกจากโรงเรียน เฉลยแล้วกัน ข้อนี้เป็น since นะครับ Since he left school ตั้งแต่เขาออกจากโรงเรียน หรือจะแปลว่าตั้งแต่เขาเรียนจบจากโรงเรียนก็ได้ He left school เป็นจุดเนาะจุดเริ่มต้นตั้งแต่เขาออกจากโรงเรียนเควินหางานทำมาตั้งแต่เขาออกจากโรงเรียนนะครับ ข้อที่7แหมข้อที่ 7เฉลยไปแล้วว่า since Christmas เนาะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่อาจจะได้ อาจจะต้องตีความแล้วก็อาจจะทำให้สับสนนิดนึง Since Christmas ตั้งแต่วันคริสต์มาสเห็นปะคริสต์มาสเป็นจุดเริ่มต้นเนาะตั้งแต่วันคริสต์มาส The weather has been quite good สภาพอากาศเนี่ยก็ค่อนข้างดีมาโดยตลอดเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ 8 ครับ The house is very dirty โอ้โห บ้านนี้มันสกปรกมาก ๆ เลย เพราะอะไร We have never cleaned it เราเนี่ยไม่ได้ทำความสะอาดมันมา ข้อนี้ age ครับ age แปลว่าช่วงอายุ หรือแบบว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตลอดช่วงอายุเนี่ยนะครับ ข้อนี้เนี่ย โอ้โห อาจจะต้องตีความนิดนึงว่ามันจะเป็น since หรือมันจะเป็น for กันแน่ เฉลยเลยละกัน for age ครับ แปลว่าตลอดช่วงอายุที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลยนะครับ ข้อที่ 9 I haven't had a good meal ผมเนี่ยไม่ได้กินอาหารดีๆเลย last Tuesday โอเค โอเค ข้อนี้ง่าย last Tuesday วันอังคารที่แล้ว เป็นจุดเริ่มต้นแน่นอน Since last Tuesday ตั้งแต่วันอังคารที่แล้ว ผมยังไม่ได้กินอาหารดีๆเลย ข้อที่ 10 ครับ ข้อที่ 10 อย่างที่บอกว่ามันคล้ายๆกับข้อที่ 6 เนาะ She has bought her old house เติมคำว่า back ได้ไหม เธอเนี่ยซื้อบ้านหลังเก่าของเธอกลับคืนมา She moved to London เธอย้ายไปลอนดอน ข้อนี้ใส่ได้เลย ถ้าใส่ for แน่นอนความหมายมันแบบว่าผิดเพี้ยนแน่นอน เป็นระยะเวลาเธอย้ายไปลอนดอน แปลกๆไหมแต่ถ้าเราใส่ since ที่แปลว่าตั้งแต่เนาะ จะได้ประโยคที่บอกว่า เธอได้ซื้อบ้านหลังเก่าของเธอกลับคืนมา since ตั้งแต่ she moved to London ตั้งแต่เธอย้ายไปอยู่ที่ลอนดอนนั่นเอง เนี่ยเรื่อง since for นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราทำแบบฝึกหัดกันมาเยอะ ดังนั้นข้อสอบก็มีโอกาสที่จะออกเยอะอีกเช่นกันนะครับแม่ไม่รู้ว่าจะจำกันได้หรือเปล่าเนาะสำหรับ Present Perfect ทั้ง 3 โหมดนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาทบทวนอีกรอบหนึ่งแล้วก็น่าจะครอบคลุมส่วนที่จะออกข้อสอบแล้วเนาะในห้องเราก็จัดกันไปหลายคาบเหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือการติวข้อสอบกลางภาคของม.6 ในครึ่งเทอมแรกนะครับ ขอให้ทุกคนทำข้อสอบให้ได้เนาะแล้วก็คลิปทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวจะอัพไว้ให้แล้วก็จัดไว้ให้เป็น playlist เลย อย่าลืมมาดูซ้ำๆวนๆไปนะครับ ครอบคลุมข้อสอบแน่นอนถ้าไม่ดูจะเสียใจนะครับ เจอกันในวันสอบนะครับม.6 อย่าลืมดูต่อล่ะ มันไม่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแน่ๆมันน่าจะมีต่อนะครับ Stop recording.